แต่งฟ้าแลบอุ้มท้องโตออกวงการย้อนห้าดาราดังยุค เก้าสิบ ทิ้งอนาคตทั้งที่กำลังดังโผล่เป็นแม่แฟนคลับไม่ทันตั้งตัวขึ้นชื่อว่าวงการมายาคลื่นลูกใหม่เข้ามาคลื่นลูกเก่าก็ค่อยๆเลือนหายไปไม่มีอะไรแน่นอนและยืนยาวเช่นเดียวกับนางเอกดังในอดีตหลายคนแต่งงานมีครอบครัวก็ลาวงการไปใช้ชีวิตแบบเงียบๆเหลือเพียงฝีมือและผลงานการแสดงฝากเอาไว้เป็นตำนานให้คนจดจำรวมถึงเส้นทางชีวิตใหม่ที่เลือกเดินอาจทำให้โอกาสที่เธอเหล่านี้จะหวนคืนจอนั้นแทบไม่มีแต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีคนดูก็ยังคิดถึงอยู่เสมอซึ่งหากย้อนเวลากลับไปประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแฟนละครหลายคนติดตราตรึงใจกับภาพของนางเอกแสนสวยน่ารักที่มีฝีไม้ลายมือทางการแสดงไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเล่นกี่เรื่องรับกี่บทบาทก็ตีบทแตกกระจายจนแจ้งเกิดในวงการและมีชื่อเสียงโด่งดังปัจจุบันแม้ว่าบางคนจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงถาวรหรือนางเอกบางคนก้าวสู่อีกสเต็ปของชีวิตนั่นคือการมีครอบครัวที่หากย้อนกลับไปนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่ทำให้นักแสดงมากความสามารถเหล่านี้ต้องออกจากวงการบันเทิงไป หนึ่ง จอยจามจุรีอดีตนางร้ายอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่หลายคนนั้นยกเป็นขวัญใจแห่งยุค เก้าสิบ ที่มีผลงานละครตามมาอีกพักใหญ่จนกระทั่งแต่งงานและตั้งครรภ์ในขณะที่ทำละครเรื่องดาวแต้มดินทางช่องเจ็ดทำให้เธอตัดสินใจออกจากวงการไปอย่างถาวรหลังละครจบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อทุ่มเวลาให้กับครอบครัว สอง กันตา ดานาว นางเอกลูกครึ่งมากฝีมือที่ผู้คนในยุค เก้าสิบ นั้นอยากจะลืมเธอลงเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยออกมายอมรับแบบตรงๆว่าเลือกออกจากวงการทั้งที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเนื่องจากตั้งท้องทายาทคนแรกกับสามีหนุ่มนอกวงการด้วยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีโดยให้เหตุผลว่าเธอนั้นเลือกออกจากวงการไปเพราะอยากไปทำหน้าที่แม่ให้กับลูกๆอย่างเต็มที่ สาม บัวชมพู ฟอร์ด นักร้องเสียงหวานผู้คว้าใจชายไทยทั้งประเทศที่กำลังโลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงได้อย่างสวยงามจนกระทั่งเธอนั้นออกมาประกาศว่ากำลังจะแต่งงานกับสามีนอกวงการซึ่งในตอนนั้นหลายคนต่างมองว่าบัวชมพู ฟอร์ดตัดสินใจเร็วเกินไปเนื่องจากในตอนนั้นเธอกำลังมีชื่อเสียงและมีคนชื่นชอบมากมายแต่เธอก็ฝ่าทุกคำครหาสร้างครอบครัวอบอุ่นจนถึงทุกวันนี้ สี่ เคท ไบรโอนี่ รอดโพธิ์ทอง นักร้องสาวลูกครึ่งวัยรุ่นชื่อดังจากช่วงยุค เก้าสิบ ที่อยู่ๆเจ้าตัวนั้นก็ตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงไปแบบที่แฟนคลับนั้นไม่ทันตั้งตัวมาก่อนด้วยเหตุผลที่ว่าเธอรู้ตัวว่าตนเองนั้นกำลังมีลูกคนแรกกับแฟนหนุ่มจากนั้นเธอจึงตัดสินใจออกจากวงการและย้ายไปอยู่ที่อเมริกาก่อนที่ท้ายที่สุดเธอจะประกาศหย่ากับสามี ห้า แหม่มแคทริยา นางเอกสาว น้องสาวแท้ๆของวิลลี่แม็กอินทอช เจ้าของฉายา เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ที่ในตอนนั้นควงแฟนหนุ่มไฮโซและครอบครัวแถลงข่าว หลังจากที่ก่อนหน้านั้น แหม่มแคทริยาได้ปฏิเสธมาตลอดว่าตนนั้นไม่ได้ตั้งครรภ์ตามที่หลายคนนั้นสังเกตเห็น จนสุดท้ายเจ้าตัวก็ยอมรับว่ากำลังตั้งครรภ์